สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาติดตามสาวไทยเช่นเคยนะครับในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับในสนามที่สองสาวไทยในเกมแรกนะครับก็จะลงสู้กับแคนาดาก็คิดว่าแฟนวอลเลย์บอลหลายคนก็คงจะใจจดใจจ่อแล้วก็นั่งไม่ติดแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ท้าทายจริงๆนะครับเนื่องจากว่าสนามที่สองแผนของไทยของเราก็มีการเปลี่ยนรูปแบบไปนะครับซึ่งเราจะเห็นว่าผู้เล่นหลายคนนะครับที่กลับจากสนามแรกนะครับก็ร่างกายยังไม่ได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกอย่างหนึ่งนะครับเกมที่จะเจอในสัปดาห์ที่สองนี้หลายๆทีมก็จับตามองสาวไทยนะครับดังนั้นทำให้โค้ชด่วนนะครับต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนแล้วก็เน้นไปที่เกมรับนะครับเสริมเกมรับให้มากขึ้นเพราะว่าในสัปดาห์แรกเรายังมีปัญหาเรื่องเกมรับเสิร์ฟอยู่นะครับโดยโยกปิยนุชเป็นหัวเสาแล้วก็เสริมทัพด้วยณัฐพรสนิทกลางหรือว่ายูยุพานะครับก็ถือว่าเป็นการวางแผนเกมนะครับเราก็ต้องรอลุ้นกันนะครับว่าแผนการนี้จะทำให้ชัยชนะทั้งสี่แมตช์ของสาวไทยของเราจะราบรื่นหรือว่ามีอุปสรรคหรือไม่นะครับแต่ก็เป็นเรื่องที่ท้าทายแล้วก็น่าสนใจมากๆอีกอย่างหนึ่งนะครับเกมที่จะแข่งกับแคนาดาถือว่าเป็นเกมที่ลองแผนนี้เป็นเกมแรกเลยแล้วก็เชื่อว่าแฟนวอลเลย์บอลที่ติดตามอยู่มีความรู้สึกแล้วก็อยากเห็นฟอร์มแล้วนะครับกับการเปลี่ยนแผนใหม่นี้ยังไงก็แล้วแต่นะครับอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้สาวไทยของเราก็คงจะได้ลงแข่งขันในสนามสำหรับแฟนวอลเลย์บอลหลายคนที่ทำงานอยู่รวมถึงแฟนวอลเลย์บอลที่กำลังติดตามอยู่ก็คงจะได้รับชมกันอย่างใจจดใจจ่อตื่นเต้นน่าดูเลยนะครับสำหรับแฟนที่ทำงานอยู่นะครับก็อาจจะต้องมาติดตามทีหลังนะครับก็คงจะเสียดายแล้วก็ตื่นเต้นกันพอสมควรนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ร่วมเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับสาวไทยกันต่อไปในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับก็คงจะได้รับชมกันแล้วหวังว่าเกมหรือว่าแผนที่ทางโค้ชด่วนได้วางแผนไว้นี้คงจะสนุกแล้วก็สร้างความสุขความภูมิใจให้กับชาวไทยของเราต่อไปนะครับแล้วก็อาจจะรวมถึงสี่แมตช์นี้นะครับมีลุ้นมากๆเลยเชื่อว่าน้องรุ่นนี้ทำได้นะครับถึงแม้ว่าจะรูปแบบหรือ เกมที่มันอาจจะเปลี่ยนไปตามที่โค้ชได้แจ้งเราก็ยังคงเชื่อว่าน้องทำได้แล้วก็สามารถที่จะเก็บชัยชนะให้กับสาวไทยให้กับทีมชาติไทยของเราต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับแฟนวอลเลย์บอลที่กำลังติดตามอยู่แล้วก็ตื่นเต้นอยู่นะครับสามารถที่จะระบายแสดงความคิดเห็นลงไปในคลิปด้านล่างนี้นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจแล้วก็รอลุ้นแมตช์แรกในสนามที่สองที่ฟิลิปปินส์นี้นะครับก็ฝากแฟนๆติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนักกีฬาได้สวัสดีครับ